เขาแล้วเขาแล้ว ดูซิดูซิถ้างั้นดูซิดูหน้าตานี่ อะไรกันโอเค ยอมรับว่าเปลี่ยนไปนะอ้าวเอาเปล่า
ค่ะ
เออ โอเคจำเขาจำความได้จะไม่ต้องอธิบายขยายความมากนะครับแค่นี้
ค่ะ
เพราะว่า ไอ้คำเนี่ยรู้ว่าไม่รู้ใครแบกนะวันนั้นนะรู้กันแล้วกันนะ
ค่ะ
แบกหามมาเลยก็แล้วกันนะ
ค่ะ
มานอนอยู่แถวนี้ประมาณ2 ชั่วโมงมั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ โอเค
ใช่ค่ะ
นั่นเนี่ยเอาล่ะไม่ต้องเท้าความมากเข้าใจแล้วจ้า โอเคหายใจยาวถ้างั้นหายใจยาว
ค่ะ ค่ะ
หายใจยาวหายใจยาว นึกถึง ดร.ศิลป์ราศีไหม
ค่ะ
ค่าคืออะไรจำได้ป่ะล่ะ
นึกถึงอะไรไม่รู้ค่ะแต่นึกถึงแต่อาจารย์ไกรสรพรหมพิทักษ์อย่างเดียวค่ะ
เหรอ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น
ทุกทุกทุกก็ทิ้งให้อาจารย์ไกรสรพรหมพิทักษ์ค่ะแต่สุขก็เก็บเอามาใช้ค่ะ
อันแน่ ถามจริงใช้ได้แค่ไหนเพียงใดทุกหลายๆทุกทิ้งให้ลุงหงอกไกรสรพรหมพิทักษ์เนี่ย
ทิ้ง ทิ้งให้ลุงหงอกหมดเลยค่ะ
เหรอ
ในชีวิต ในชีวิต10 กว่าปีที่รู้จักลุงหงอกคือถ้าทุกข์
อืม
ถ้าปรับตัวไม่ได้คือทิ้งให้ลุงหงอกหมดเลยค่ะ
อืม อันแน่แล้วได้ผลไหมล่ะ
ผลได้ผลค่ะ
ยินดีด้วยที่ได้ผลนะ มันซึมซับกันในเรื่องของพลังงานตั้งแต่คราวนู้นนะฮะที่บอกว่า10
ค่ะ
ปีนั่นนะนั่นน่ะ
ค่ะ
มันได้รับพลังงานตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะพลังงานเนี่ยพอเวลามันได้แล้วมันอยู่กับตัวเราเลยจริงๆอ่ะ
ค่ะ
จะบอกให้ทราบเอาไว้นะเรื่องพวกนี้ มันไม่ใช่เรื่องอื่นใดเพราะมันเป็นค่าคงที่
ค่ะ
ได้เท่าไหร่เท่านั้นเอาละกลับมาเข้าเรื่องทีนี้ครับผม
คือ คือหนูอ่ะ คือตัวหนูเองเนี่ย หนูหลังจากที่ไม่ได้ค่อยเข้าไปที่นะที่พระนั่งเกล้าอะนะคะ
ครับผม
ตัวหนูเองหนูก็กลับมาใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะปกติโดยการที่อ่ะหนูอ่ะ ไม่ค่อยได้จะเข้าสมาธิเท่าไหร่อันนี้หนูต้องยอมรับ
ครับ
ว่า3 ปีที่ผ่านมาหนูอาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้าสมาธิเท่าไหร่ มันก็เลย ลืมต้องบอกว่าลืมสมาธิตรงนี้ไป
อืม
เสร็จแล้วหนูก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติที่มนุษย์ทั่วไปใช้คือแต่พอหลังจากที่มีโควิดเนี่ยด้วยส่วนตัวหนูเองค่ะหนูยังต้องใช้ชีวิตอยู่เนี้ย หนูก็ไปฉีดวัคซีนมาค่ะ
อืม
หนูเนี่ย ฉีดวัคซีนมา3 เข็มก็คือเข็มแรก เข็ม2แล้วหนูก็ไปบูสต์เพราะว่า เข็มแรกคือซิโนแวคเข็ม2ก็ซิโนแวคแล้วเข็ม3หนูไป boost แอสตราแต่หลังจากคือเข็มแรกหนูก็มีเอฟเฟกต์นะคะคือด้วยส่วนตัวหนูหนูเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาพระนั่งเกล้าแล้วค่ะ
อืม
แล้วหนูมาหายด้วยการแบบ เข้าสมาธิแล้วก็ ขจัดด้วยพลังงานบริสุทธิ์ของพระนั่งเกล้าหนูก็หายไปอันนี้หนูยอมรับ แต่หลังจากที่หนู มาฉีดวัคซีน หนู ร่างกายหนูแปรผันเลยค่ะ หลังจากที่หนูฉีดวัคซีนเข็มที่3เนี่ยหนูมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะก็คือ หัวใจหนูอะค่ะเต้นแรงผิดปกติจน คือหนูไม่รู้ว่านาฬิกาสมาร์ทโฟนไอสมาร์ทวอทช์อะที่หนูใส่อะ มันได้ผลหรือเปล่าจากการที่เขาวัดอะนะคะ แต่หลังจากที่หนูฉีดวัคซีนเข็มที่3มาแอสตราเซเนกาเนี่ย หนู พอหนูใส่นาฬิกาปกติมันจะไม่มีเตือนอะไรค่ะ แต่พอหลังจากที่หนูฉีดวัคซีนเนี่ยมัน จะเตือนว่าหัวใจคุณเต้นผิดปกติ
อืม
หนูก็ไม่คิดว่ามันผิดปกติอะไรเพราะหนูคิดว่าเอ้ยหนูคงคิดไปเอง จนวันหนึ่งเนี่ยเมื่อย้อนหลังกลับไป4 วันที่แล้ว หนูกำลังจะอาบน้ำแล้วหัวใจหนูเต้นผิดปกติมากมันเต้นแบบเต้นแรงจนในร่างกายหนูเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเต้นตึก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 มันสั่นสะเทือนไปตรงหน้าอกอะค่ะมันสั่นสะเทือนตึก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 จนหนูรู้สึกเฮ้ยหนูจะตายไหมหนูก็เลย
อืม
ตอนนั้นหนูก็เลยมานั่ง ตรงที่นอนแล้วหนูก็เข้าหายใจเข้าแล้วหนูก็กั้นหายใจจากที่ คุณหนุ่มเขาแนะนำก่อนหน้านี้
อืม อืม
หนูก็กั้นหายใจไว้ประมาณสัก10ไม่ถึง10 วินาทีแล้วหนูก็หายใจออกแล้วหนูก็กั้นอีกมันก็ดีขึ้น แต่มันเต้นแรงจนทำให้หนูรู้สึกว่ามันผิดปกติมากอะค่ะ
อืม โอเค
มันผิดปกติ มาก
เอาล่ะมาถึงนาทีนี้วินาทีนี้ ไอ้คำว่ารุนแรงที่ว่านั้นยังคงมีอยู่ไหมเดี๋ยวนี้วินาทีนี้
มีค่ะค
อืมื
อมันจะเป็นช่วงเช้าเช้า
อืม
หลังจากที่หนู ตื่นนอนขึ้นมาแล้วหนูก็ลุกขึ้นมาดื่มน้ำ แล้วพอหนูดื่มน้ำเสร็จ มันก่อนหนูอาบน้ำมันจะหัวใจหนูมันจะเต้นแบบเต้นแบบตึกตึกมันผิดปกติอะค่ะจาก
โอเค
หัวใจคนเรามันเต้นผิดปกติมากอะค่ะ
โอเคทราบแล้วโอเคเข้าเรื่องแล้วพอยวิวได้แล้วครับผมเอานะ มาถึงนาทีนี้ต้องการให้หัวใจเราทำงานตามปกติ
ค่ะ
คำถามย่อยนิดหน่อยนะครับว่าเรี่ยวแรงเป็นไงเรี่ยวแรงแข็งขัน
ไม่เหมือนเดิมค่ะ
โอเคเรี่ยวแรงยังคงเดิม แล้วตื่นตอนหลับตอนตื่นยังปกติไหมปกติ
หลับตื่นปกติ
โอเคหลับได้ดี ก็มีเรื่องหัวใจเรื่องเดียว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้ใส่ด้วยว่าสกนาฬิกาไอ้วอทนั่นนะ สมาร์ทวอท
อันนี้ให้ใส่เลยวันตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ค่ะจะให้ใส่เลยไหมคะ
ลองไหมลองไหม ลองไหมใส่เลยใส่เลยมันจะได้รู้ว่าเฮ้ยพลังงานบริสุทธิ์มันสามารถที่จะ
ลองค่ะ
ควบคุมหัวใจเต้นเร็ว แล้วมาไปเต้นช้าได้ไหมเนี่ยดูมันเลย before
เท้า เท้าความก่อนนะคะคือตั้งแต่หนูอะซื้อนาฬิกาเรือนนี้มา2
ค่ะ
ปีไม่เคยเตือนหนูเรื่องหัวใจเลยค่ะ
อืม อืม
ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนหลังจากที่หนูฉีดวัคซีนแล้วเตือนหนูทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เตือนไหมเดี๋ยวนี้
ยังค่ะใส่แล้วค่ะ
โอเค ตอนนี้ดูออกไหมฮะตอนนี้มันมีความถี่เต้นได้กี่นาทีครับผมกี่ครั้งต่
เอ่อ
อนาที
เดี๋ยวนะคะหนูไม่ได้ตั้งขนาดนั้นนะคะแต่ว่าจะตั้งเมื่อ หัวใจหรือว่าระบบในร่างกายผิดจังหวะมันจะเตือน
แค่นั้นเองเนาะ ไม่ได้บอกจำนวนครั้งต่อนาทีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคงั้นก็เอาความรู้สึกอย่างเดียวเท่านั้นนะ พร้อมนะ
ค่ะ
เอาล่ะ small talk ฟังเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
ดีมากดีมาก before ดื่มน้ำเลยคุณโยมสามกึกเลย
ค่ะ สักครู่นะคะหยิบน้ำ
ดูซิร่างกายจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นั่นแหละกึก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 ที่สามอมไว้ก่อนอมไว้ก่อนอมสักครึ่งปากก็พอ หนาวแล้ววางขนเรียบร้อยซะแล้วก็สูดหายใจเข้าทางจมูกให้มันเต็ม150ไปเลย พร้อมกับกลืนน้ำและ อากาศนั่นเข้าไปพร้อมกันที่ช่องท้องเลย นะโอ้โหเสียงดังกึกเลย แล้วก็ก้มทีนี้ครับผม ก้มมางอตัวงอตองอตัวให้มันเป็นกุ้งไปเลย ถ้าเป็นไม่ได้ให้เป็นกุ้งไปเลยนะคะ มือสองข้างนี่เนี่ยอันดีมากครับกดเข้าไปหน้าท้องเลย กดเข้าไป โกย โกยแบบโกยดินโกยทรายนะครับนั่นหน้าท้องสะดือ ต่ำกว่าสะดือนิดนึงที่มันเป็นช่องเป็น กระเพาะปัสสาวะนั่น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 กดเข้าไป นะฮะ ว่าแล้วก็ยืดตัวตรงนี่ หงายหน้าขึ้นไปบนหลังคาบ้าน ส่ายหน้าซ้ายขวา ก้มเงยเงยก้ม จะลืมหายใจล่ะ อึบปับอึบปับนี่เลยครับ เอาละตั้งให้ตรงด้วยครับ ว่าแล้วก็ supercharge หายใจ แบบวิ่ง150 เมตรแล้วก็ยืนหอบเหมือนหมาหอบแดดเนี่ยแบบนั้นเลย มีขนลุกบ้างไหมนั่นน่ะ
ขนหัวลุกค่ะ
ขนหัวลุกนั่นแหละส่วนหนึ่งนะ นี่แหละ นั่นแหละฟังให้ดีนะ อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยเป็นเพียงแต่ว่า ตัวอย่าง ทำตามตัวอย่างเมื่อกี้ทุกประการนะคะ ฝั่งลุงจะปล่อยเสียงให้อย่างเดียวนะคะ นะอ้าวโอเคเริ่มต้นทำหายใจเข้าไปเลย3 2ไป โปรดสังเกตให้ดี ก่อนที่จะมาถึงลุงหงอก จะเป็นทั้งหมดของร่างกายตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเล็บมือเล็บเท้าเป็นอย่างไรต้องรู้เอง หลังจากคุยกับลุงหงอกเริ่มต้นแล้วมาถึงนาทีนี้จนกระทั่งถึงลุงหงอกได้ปล่อยเสียงให้ นะอีกสักครั้งเดียวนะครับให้สังเกตให้ดีและจะมีคำตอบทีหลังเองนะครับ เอาละถามว่า เป็นจังได้ครับผม before and after ค่ะ
ตัวหนูเบามากเลยค่ะ ตัวหนูลอยเบาแบบสบายมากเลยค่ะ
โกหกแน่เลยมันจะเป็นไปได้ยังไงฮู้
ไม่โกหกไม่โกหกค่ะ
ถ้าจับโกหกได้ถ้าไปเจอในตลาดสดตลาดแห้งโดนซ้อมนะเอาป่ะ
อืม ยอมโดนค่ะ
<laughs> โอเค คนเรา เรื่องความรู้สึกโกหกกันไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
ความรู้สึกเนี่ยนะฮะ AI ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย
ค่ะ
นะ AI ไม่สามารถที่จะมาตรวจวัดความรู้สึกของมนุษย์ได้ เราเหนือกว่า AI คือตรงนี้ให้รู้ไว้
ค่ะ
แม้กระทั่งนาฬิกาที่ใส่นั่นนะครับที่บอกมันจับนู่นนี่นั่นมันไม่สามารถมาวัดความรู้สึกเราได้แน่นอน
อืมค่ะ
ใช่ใช่ นะเอาเป็นองค์ประกอบไว้เพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลามันเกิด ใช่ไหม ตึกตักตึกตักมามันจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจหรือเปล่าวะอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ before น่าจะเป็นลักษณะประมวลผลได้ไหมว่า รู้สึกว่าดีขึ้นที่ไปฉีดมาแล้วนะผลจากพลังงานบริสุทธิ์ที่ปล่อยเข้าไปร่างกายเมื่อกี้เนี่ยมันจะ clean clear แปลว่าล้าง สิ่งที่เป็นพิษที่มันมากับเคมีให้ คำพูดอย่างนี้ compare เองนะคะว่า เป็นไปได้ไหมตั้งแต่เนื้อเยื่อภายในถึงร่างกายทั้งหมดเฮ้ย มันล้างไปแล้วว่า จากหนักตัวตัวหนักประมาณนั้นนะครับ เห็นไหม ให้ใช้เป็นหลักพิจารณา เพราะว่ามันต้องอาศัยจากวันนี้2วันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันไม่น่าจะเกิด มีคำตอบสุดท้ายหน้านาทีนี้หรือถ้าหากว่ามีก็อธิบายมาได้เลยครับ
คือนะตอนนี้หนูไม่รู้สึกเลย หนูคือไม่ได้รู้สึกแบบหนักตัวเลยแต่หนูอะเบาตัวหนูโล่งสมอง ในความรู้สึกของหนูเนี่ยหนูอยากนอนอย่างเดียว
ถูกต้องที่สุดครับ ต่อไปพอเวลานอนปุ๊บ
ค่ะ
PE พลังงานบริสุทธิ์โอ้โหมันจะ radiate ในของร่างกายมันจะ radiate แปลว่าเซลล์ทุกเซลล์ที่มันผิดจากองคาพยพของมัน ก็คือผิดจากระบบ อาจจะก็แล้วกันนะไม่เคยพูดอาจารย์นะ ซึ่งอาจจะมาจากวัคซีนนะไอ้2เข็ม บวก1นั่นนะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกกายเรา เอฟเฟกต์ของมันตรงนั้นแหละ ที่มาถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมันจะเข้าไปเจาะ clean clear ให้ตรงนี้ขอให้ตั้งข้อสังเกตเป็นพิเศษนิดนึงนะเพราะว่า มันเป็นเรื่องใหม่มากกับลุงหงอกนะในการที่จะเยียวยารักษาผ่านจอในรูปแบบของลุง
ค่ะ
และคณะทำงานที่ช่วยกันอยู่เวลานี้เนาะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะ อยากจะง่วงนอนดีมาก PE จะทำงานเต็มประสิทธิภาพ 100% ตรงที่เราหลับสนิท ตื่นเช้ามาจะคนละเรื่องเลย feeling มันจะลุกจากที่นอนง่ายอย่างเงี้ย มันอยากจะทำนู่นนี่นั่นเลยแหละครับความขยันมันจะไม่รู้
ค่ะ
มันจะขยันมันเองครับผม
ค่ะ
นะฝากเอาไว้ให้เป็นจุดสำคัญของชีวิตหน่อยนะคะ
ค่ะ
เอาละประมวลผลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมวลซิดีว่า before กับ after ตอนนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยอย่าโกหกตัวเองนะ
ค่ะ
ประเมินตัวให้ต่ำมาไว้คะนะ
ค่ะ
เอาได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมเชิญครับ
คือจากตอนแรกที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่สบายตัวเลย ไม่แบบมีความรู้สึกว่ามันหนักตัวหน่วงตัวมาตั้งแต่ฉีดวัคซีนเนี่ยหนูเป็นมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะที่หนูเป็น
อืม
แต่หลังจากที่แบบ หนูได้ยินเสียงลุงหงอกเนี่ยหนูรู้สึกสบายเป็นหนูไม่อธิบายได้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแต่หนูรู้สึกว่าหนูอยากนอนตอนเนี้ยหนูโล่งหนูโปร่งหนูขนหัวลุก
อืม อืม
หนูโปร่งมากแล้วหนูอยากนอนแต่หนูไม่สามารถบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้อะค่ะว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์แต่หนูรู้สึกว่าหนูอยากนอนหนูอยากหลับ
โอเคงั้นก็ไปตามสบายนะครับหลับให้สบายหายใจให้สะดวกตื่นเช้ามาก็ให้มีความสดชื่นรื่นเริงเยอะๆนะคะแล้วก็ประกอบสมาชีพชอบให้ได้เป็นปกตินะ
ค่ะ
เอารู้จักกับลุงแล้วก็พยายามคูณกลับอะไรก็ตามทีเกินกว่า500เท่าการประกอบสมาชีพชอบและเพื่อนฝูงญาติมิตรอะไรก็ตามทีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จแม้ว่าเขาจะโควิดแล้วไม่สนแต่เราคือเราโอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคยินดีด้วยครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม